สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีถอนเงินเข้าบัญชีฟรีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คือถอนเงินจาก Western Union นะคะสำหรับคนที่ทำ YouTube นะคะ เพื่อเข้าบัญชีของกรุงไทยนะคะ ผ่านแอปกรุงไทยเน็กนั่นเองนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
I believe I can fly.
อันนี้จากคลิป Ep.3 นะคะ ที่เคยทำไปก่อนหน้านี้นะคะ ในการถอนเงินจาก Western Union ที่ไปรษณีย์ไทยนะคะ และก็เคยบอกว่าคลิปที่แล้วนะคะ พยายามที่จะทำผ่านกรุงไทย Next แต่ไม่ผ่าน ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ เนื่องจากติด Error ตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มาทราบปัญหาแล้วนะคะว่า Error ที่เจอผ่านแอปกรุงไทย Next เราถอนเข้าบัญชีไม่ได้เกิดจากอะไร นั่นก็คือเราไม่ได้ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ นอกจากที่จะต้องไปลงทะเบียนนะคะ ผ่านเว็บไซต์ทำด้วยออนไลน์ตัวเองแล้วนะคะ ยังจะต้องไป register ผ่านเอกสารเหล่านี้นะคะ ที่ธนาคารกรุงไทยด้วยนะคะ จึงจะสามารถถอนเงินเข้าแอปกรุงไทยเน็กได้นะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาบอกวิธีรับเงินคร่าวๆจาก Google adsense กันก่อนนะคะสำหรับบางคนที่ไม่เคยดูคลิปไหนมาก่อนเลยนะคะ เพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ซึ่งเริ่มแรกนะคะ ก็คือทุกวันที่ 21 ของแต่ละเดือนนะคะ ในเวลา 4 ทุ่มตรง เราก็จะได้รับอีเมลจาก Google adsense นะคะ แจ้งมาว่ายอดเงินของเราได้เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะไปดูอีเมลของเรากันค่ะ ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาอีเมลของเรานะคะ ซึ่งจะได้รับตอน 4 ทุ่มตรงเลยนะคะ และก็จะแจ้งให้เรานะคะ ตรวจสอบการรับชำระเงินล่าสุดของเรา ต่อมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปเช็คยอดเงินของเราที่ Google adsense กันเลยนะคะ เข้าไปที่แอป Google ค่ะ แล้วก็ search คำว่า Google adsense นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Google adsense ที่แอดทำการล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ มาหน้านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของGoogle adsense ของเรานะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้นะคะ ยอดเงินของเรานะคะ ก็จะเป็น 0.00 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้ว จะเห็นตัวหนังสือเล็กๆด้านล่างสุดนะคะ ก็จะขึ้นเป็นยอดเงินล่าสุดของเรานะคะ ที่เขาชำระเงินครั้งล่าสุดมาอยู่ที่ 186.87 เหรียญดอลลาร์นะคะ ต่อมานะคะก็ให้เพื่อนๆกดที่จุด3จุดมุมขวาบนนะคะ และเลือกคำว่าดูการชำระเงินค่ะ นี่นะคะ หน้านี้นะคะ รายได้ของเรานะคะ ก็จะเป็น0ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะคะ และแถบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะหายไปนะคะ เป็นว่างๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คือเขาได้ถอนเงินเข้า เตรียมถอนเงินมาเข้าบัญชีเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ บัญชีที่แอดผูกไว้นะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เป็น Western Union นะคะ เราเลือกอันนี้นะคะ เป็นวิธี รับเงินหลักของเรานะคะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆกดคำว่าดูธุรกรรมค่ะ อันนี้นะคะ ในวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ ตัวนี้นะคะก็ จะมีคำอธิบายนะคะ และตัวหนังสือสีน้ำเงินนะคะ ขึ้นมานะคะ เพื่อแจ้งสถานะเงินของเรานะคะ ที่ออกแล้วนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 186.87 เหรียญดอลลาร์นั่นเอง ให้กดเข้าไปที่คำอธิบายได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นตัวบอกใบเสร็จรับเงินของเรานั่นเองนะคะ และเลขสำคัญของเรานะคะ ที่จะต้องใช้ถอนเงินนะคะ ก็คือเลข MTCN ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ จะบอกอยู่ 3 ตำแหน่งนะคะ เลข MTCN ของเรานะคะ ซึ่งสามารถ ให้เพื่อนๆนะคะทำการก๊อปเลข MTCN ตัวนี้นะคะ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะจะไปทำการ ดำเนินการถอนเงินที่ แอปกรุงไทยเน็กกันนะคะ ตอนนี้ให้เราจำยอด เงินที่เราได้รับก่อนนะคะ 186.87 เหรียญนะคะ เพื่อไปแปลงเป็นค่าเงินบาทอีกทีนะคะ ให้เข้าไปที่แอป Google กันก่อนนะคะ และเลือกคำว่าแปลงสกุลเงินค่ะ อันนี้นะคะจะมีสกุลเงินบาทนะคะ แล้วก็เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เลือกช่องที่เป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วเราก็ นำตัวเลขที่เราได้รับนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ 186.87 เหรียญนะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ จากนั้นนะคะ อันนี้นะคะ รายรับของเรานะคะ ก็จะได้แปลงเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ 5,828 บาท คร่าวๆนะคะ เราก็ รายรับก็ประมาณ 5,500 บาทละกันนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้เลข MTCN มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเข้าไปถอนเงินที่แอปกรุงไทย เน็กซ์ กันนะคะ เข้าไปที่แอปกรุงไทย เน็กซ์ ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแอปแล้วนะคะ ให้ดูเมนูด้านล่างสุดนะคะ เลือกอันที่ 3 นะคะคำว่าบริการค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่รหัสของเรานะคะ มุมขวาล่างสุดนะคะ ในหน้าจอนะคะ เป็นบริการแนะนำนะคะ จะมีคำว่า Western Union นะคะ ให้กดเข้าไปได้เลยค่ะ และเมื่อเรากดมาแล้วนะคะ เขาก็จะลิงก์กับ เว็บไซต์ของ ktbnetbank.com นะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ที่ ใครที่ยังไม่เคยสมัครนะคะ จะต้องสมัครออนไลน์ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องไป กรอกลงทะเบียนที่ธนาคารด้วยนะคะ จึงจะสามารถใช้แอปนี้ได้นะคะ Western Union ในแอปได้นะคะ และเมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปทำการล็อกอินไว้นะคะ เมื่อเราใส่รหัส เสร็จครบถ้วนแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ Favorite Service นะคะ ก็ ให้หา Western Union นะคะ นี่เจอแล้วนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ Western Union ค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Receive Money นะคะ แล้วให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ใน 3 ช่องนะคะ อันแรกนะคะจะเป็นเลขบัญชีนะคะ ซึ่งเราผูกกับบัญชีกรุงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็ให้เรากรอกเลข MTCN นะคะ แล้วก็จำนวนเงิน expected amount นะคะ ก็คือที่เราแปลงค่าเงินไว้แล้ว 5,500 บาทนะคะ ให้ทำการใส่เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้กดค้นหานะคะ รอสักครู่ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็จะได้เลข OTP นะคะ ให้เรานำเลข OTP เข้ามาใส่นะคะ อันนี้เราก็ให้ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เลือกว่า I have read and agree นะคะ แล้วก็เอาหมายเลข OTP เข้ามาใส่นะคะ จากนั้นนะคะให้กดยืนยันนะคะ มาแล้วนะคะ เงินเข้าบัญชี 5,548 บาท 24 สตางค์นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรายรับนะคะที่เราสามารถรับรายได้นะคะ ผ่านแอปกรุงไทยเน็กเข้าบัญชีของเราเรียบร้อยเลย โดยไม่ต้องไปไปรษณีย์ไทยหรือว่าไปที่ธนาคารเพื่อเบิกเงินเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการถอนเงินนะคะ ผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ